ยิ่งฟังยิ่งฟิน เพราะละมุนไม่ไหวจริงๆค่ะสำหรับเพลงฟ้า ซึ่งเป็นเพลงประกอบละครดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรค่ะขับร้องโดยหนุ่มสุดหล่อกองทัพพีคนั่นเองค่ะ
ที่
นอกจากเพลงเพราะติดหูแล้ว เคมีของพระนางก็ดีงามเช่นกัน ล่าสุดก็มีข่าวดีมาแจ้งแฟนๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้เพลงฟ้ามียอดวิวทะลุ สี่ ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยก่อนหน้านี้น้องมิ้นและกองทัพพีคได้เผยว่าถ้าเพลงฟ้ามียอดวิวครบ สี่ ล้านวิวเมื่อไหร่ พวกเราจะมีเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชั่นพิเศษค่ะของมิ้นและพีคที่ร้องด้วยกัน เป็นของขวัญให้กับแฟนๆทุกคน โดยล่าสุดใน X ของกองทัพพีคก็ได้มาอัปเดตแจ้งข่าวให้แฟนคลับว่า ทุกคนก่อนอื่นเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับเพลงฟ้า สี่ ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ของขวัญที่เราเตรียมให้ทุกคนตามสัญญาทุกคนได้ฟังแน่นอนนะครับ แต่อาจจะ delay นิดนึง เนื่องด้วยสภาพร่างกายของพีคเอง ขอโทษทุกคนด้วยนะ เดี๋ยวจะปล่อยวันไหนเดี๋ยวพีคจะรีบมาบอกนะครับ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะ ปอลอไม่ต้องห่วง ได้ฟังแน่นอนซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับได้เข้ามาแชร์ภาพค่ะ
ครับ
ข้อความจากคุณแม่น้องมิ้น ในไลน์กลุ่มบ้านมิ้นรันว่ามีข่าวมาแจ้งนิดนึงนะคะ น้องๆฝากขอบคุณจากใจทุกคนเก่งมากๆ แต่ด้วยน้องพีคป่วยกระทันหันน้องเพิ่งออกจากโรงพยาบาลขอฟื้นตัวอีกสักหน่อย และจะเร่งตัดเพลงฟ้าเพื่อจะปล่อยให้ทันพรุ่งนี้ค่ะ งานนี้น้องมิ้นก็น่ารักสาย
ค่ะ
support กองทัพพีคสุดๆค่ะ โดยน้องมิ้นก็ได้มา retweet ของกองทัพพีคพร้อมบอกว่าเต้นรอดีกว่าเย่เย่งานนี้แฟนคลับก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เป็นไรเลยค่ะ ให้พีคหายดีก่อนค่อยมาฟังพร้อมกัน หายไวๆ รักษาสุขภาพให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนไม่ต้องรีบร้อน ทุกคนรอได้เสมอค่ะชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ